สวัสดีนะคะเพื่อนพี่ศิริพาเพื่อนเข้าครัวนะคะ วันนี้พี่ศิริจะพาเพื่อนมาทำ ห่อหมกหัวปลีนะคะห่อหมกหัวปลี ห่อหมกหัวปลีใส่ไก่ห่อหมกหัวปลีใส่ไก่ นี่ อันนี้ครัวบ้านๆเลยนะคะ นี่ค่ะ หัวปลีหั่นแล้วนะคะ แล้วก็มีใบแมงลักค่ะ เนื้อไก่นะไก่หั่นแล้วเรียบร้อยนะ ส่วนนี้ก็จะเป็นพริกเครื่องแกงนะโขลกเอง ใช้ไข่2ฟองปรุงรสด้วยน้ำปลาแล้วก็ปลาร้านะคะ แค่นี้นะคะ สำหรับเมนูบ้านๆอาหารง่ายๆนะ ของครัวพี่ศิรินะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ห่อหมกหัวปลีของพี่ศิริวันนี้จะเป็นหน้าตาอย่างไรนะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงกันเลยนะคะเพื่อน ค่ะเพื่อนเดี๋ยวเรามาลงมือทำเลยนะคะ ว่าเราจะทำได้อย่างไรเป็นรสชาติแบบไหนนะคะ มารุ้นกันค่ะเพื่อนๆ นี่คือไก่สับ วันนี้เราจะใช้ใส่ไข่ด้วยนะคะเพื่อนใส่ไข่ เพื่อความ ใส่ไข่เพื่อความนุ่ม นี่เป็นพริกแกงนะคะพริกเครื่องแกงที่พี่ศิริ โขลกไว้เองเนาะอ่ะใส่ไปก่อน จะใช้อัตราส่วนเท่าไหร่ก็คือกะประมาณเอานะคะ แล้วก็ตามด้วย หัวปลี ตามด้วยหัวปลีนะคะ ปลีใส่ไป หัวปลีลงไปก่อนนะคะ ตามด้วยปลาร้าค่ะเพื่อน ไปสัก2ทัพพีก่อน แล้วก็น้ำปลา ใส่น้ำปลานะคะ ใส่น้ำปลา ใส่ไป1ทัพพี ก่อนนั่นเพื่อนเนาะเดี๋ยวเราขาดรสชาติอะไร ก็ค่อยเติมนะคะ เติมจืดไว้ก่อนนั่นเพื่อนเนาะ หอมมากเลย หอมเครื่องแกง ก็ ใส่ไข่นะคะ ใส่ไข่ลงไป1ฟอง ใส่สัก2ฟอง ตุ่ม แล้วก็ใส่ ตัวนี้ลงไปเลยนะเพื่อนนะ ใบแมงลัก แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปดูตอนขั้นตอนตอนที่ห่อนะคะเพื่อน
มันบ่มียาอย่างที่
เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆนี่หน้าตาของหมก หัวปลีพี่ศิริก็ผสมแล้วเสร็จเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปทำการห่อกันเลยนะคะเพื่อน ไปค่ะ
ดูมันนอนอยู่นะ ตาน่าสงสารเนาะนอนเฝ้ากอตะไคร้กู ไคร้กูโตกับปานมึงนะโยกตัดสะ ไหนละห่อจังใสล่ะ ไม่กัดเลย
ห่อใหญ่ไป
ใช่ค่ะ
ใหญ่ไปเดี๋ยวจะห่อยาก ใครเพื่อนๆใครว่างก็มาช่วยพี่ศิริห่อนะคะ ช่วยกันห่อ จะได้เสร็จไวๆนั้นเพื่อนเนาะ ทำแบบว่างาม งามตามหน้าตานั้นเพื่อนเนาะ งามตามหน้าตานะคะ ถ้างามแบบ อย่างไทยก็จะแบบว่างามมาก เอาแบบว่าอันนี้ น่าจะไม้มันสั้นไปปะ หรือใบตองสั้นไป ไม่เป็นไร สวยงาม พระรามแปด
หน้าตาหน้าเหมือน ที่เราแค่นี้ก็พอนะ
โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาดูตอนที่มันเสร็จแล้วนะเพื่อนเนาะ อีกหลายช็อต ค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเตรียมไปนึ่งเลยนะคะเพื่อน เอาไปนึ่งเลยนะคะ
ไปต่อได้เลย
นี่ สวยงามนะคะ
มาไป กินข้าวบ้านตัวเองไม่กินข้าวบ้านมัน
ใช่
โอ้มันนินทาพี่เต่าเรื่องกันน้อยนี่พี่เต่านี่เอามาตกแดงได้แล้วก็
นี่ค่ะเพื่อน
นี่ไว้ใน
ห่อหมกเราก็
พี่เก่ารู้ว่าของอ่านรู้
เริ่มสุกแล้วนะจ๊ะ
ของอ่านหนังสือยังแกะ
เริ่มสุกแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาดูนะว่า
ยังมาบ้านไม่ใช่อะไรไม่
หน้าตาข้างในห่อหมกเป็นอย่างไรนะคะ
เป็นเรา ที่หมุนแน่น ที่ต้องสิ ลำไยลำไย อ๋อจะมาครับ มันก็จะไม่หลับอย่างนี้แหละ ยายบอกดื่มข้าว น้องเราเช็ด น้องก็ยังไม่ได้ทำเลย ต้องทดสอบ
อันนี้เราไว้ยังไง
ขอ
มันก็ไม่เห็น
ขัดได้ไหม
มันไม่เห็นว่ามัน
เอาไปออกข้างนอกดีๆ ไม่อยู่ข้างนอก เออ ไม่ต้องเอาใส่รูแล้วปล่อยมัน
นี่ นี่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 
เออมันมีลวดนั่นอยู่ ลวดที่พี่เอาห้อยอันนั้นไว้น่ะ
เออ
แต่เขา โครงการของผมมีอยู่แล้ว ผมคิดของเขาไว้แล้ว
นะ อ๋อเขาคิดของเขาไว้อยู่แล้วเนาะ
เอ อ
ที่เห็นมันรู้เรื่องเลยนะ
รู้
เออ
ไปถูหวยเถอะ
เออ
บาทก็ไม่รู้
โอ้ย ลุงจนเหนื่อย
ตรงนี้
ไม่ใช่ว่ามันเกินหรือไม่เกินนะ
เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆสำหรับเมนูห่อหมกหัวปลีใส่ไก่
มันขึ้นอยู่กับว่า เรา จิต ไปผูกกับมันแค่ไหน
นี่นะคะเพื่อนๆหอมหวนชุยๆเลยนะคะ
พี่รู้เปล่าว่าหนูอดทนมากนะหลานพี่ พี่
ใครหิวก็แวะมาเลยนะคะเพื่อน
หนูไม่สู้พี่ของพี่นะ
สำหรับเมนูนี้นะคะเสร็จสมบูรณ์พร้อมเสิร์ฟจ้า
แต่หนูเนี่ย หนูว่าต้องกั้นเพราะอะไร คนมันไม่ได้ดีทั้งหมด เออ หลานหนูอะเชื่อไหมเรื่องงานบ้านเรื่องอะไรอย่าไปคาดหวังเอาอะไรกับมันเลย มันทำนะเลอะเละเทะไปหมดอ่ะ ดูอย่างเดียว